เราอยากได้รูปแบบวิดีโอแบบนี้นะครับทำไม่ยากเลยทำตามนี้นะครับ อยากทำวิดีโอง่ายๆแบบเมื่อกี้กดบวกได้เลยนะครับ แล้วก็กดมาคำว่า MV ครับ แล้วก็ไปเลือกรูปแบบที่หลายๆท่านอยากจะได้เลยนะครับ มีหลายแบบมากเลยนะครับ เลือกได้เลย หรือจะแบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ อย่างเมื่อกี้โอป้าใช้แบบนี้นะครับ คุณชอบแบบไหนคุณเลือกได้เลย มันจะมีหลายแบบมากๆ อย่างโอป้าสมมติว่าเอาแบบนี้แล้วกัน กดคำว่าเริ่มสร้างนะครับ มันก็จะบอกว่าให้ใส่รูปกี่รูป สมมติว่าเขาบอกว่าเก้ารูป เราก็ใส่เก้ารูปตามเขาครับ ใส่ไปเลยนะครับ เขาบอกให้เก้าก็เก้าตามเขานะครับ กดตกลงครับ เสร็จแล้วครับ วิธีเอาภาพมาเป็นเพลงนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปแบบที่โอป้าเลือกนะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เพลงอื่นก็มากดที่เพลงก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเพลงที่เราต้องการ แต่ถ้าเรารู้จักชื่อเพลงเราก็มากดคำว่าเพิ่มเติมตรงนี้ค้นหานะครับ แล้วก็ค้นหาชื่อเพลงที่คุณต้องการได้เลยนะครับ ว่าเพลงอะไรที่เราอยากจะได้นะครับ เราอยากได้เพลงน้องลิซ่านะครับ เราก็กดเพิ่มเติม แล้วก็ไปกดคำว่าลิซ่านะครับ นะลิซ่าแบ็คพิงค์ ชอบเพลงไหนก็เอามาได้เลยครับ สมมุติว่าชอบเพลงนี้ ก็กดติ๊กถูก สมมุติว่าชอบเพลงนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นเสียงเพลงตามนั้นเลย แบบนี้ครับ สำหรับใครที่ชอบวิธีการทำแบบนี้นะ ง่ายมากๆ แค่เตรียมรูปคุณไว้นะ อย่างน้อย หกถึงเก้า รูปนะครับ ตามรูปแบบที่เราเลือกนะครับ ซึ่งเวลาที่เราเลือกรูปแบบเนี่ย มันจะมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครชอบแบบนี้ก็พิมพ์คำว่าชอบได้เลยนะครับ